สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแนะนำโมดูล การวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics หรือที่เราเรียกกันคุ้นหูในชื่อ ดี เอ โดยเป็นโมดูลที่มีการเรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนำไปเสริมสร้างทักษะ และการเรียนรู้การใช้เครื่องมือ ที่สามารถนำเอาข้อมูลมาทำให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้ น่าสนใจมากเลยใช่ไหมงั้นเรามาทำความรู้จักในชุดวิชาโมดูล ดี เอ กันเลย
โดยในชุดวิชานี้ผู้เรียนจะได้รับทักษะและองค์ความรู้ของโมดูล ดี เอ ซึ่งประกอบไปด้วย หก หัวข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง วิทยาการข้อมูลขั้นแนะนำ สอง การวิเคราะห์เชิงสถิติ สาม การเขียนโปรแกรมสำหรับงานทางด้านวิทยาการข้อมูล สี่ การวิเคราะห์และออกแบบระบบสารสนเทศ ห้า การจัดการฐานข้อมูลและคลังข้อมูล และ หก การวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูล อีกทั้งในระหว่างการเรียนการสอนจะมีการทำ Capstone Project และการ Internship ฝึกปฏิบัติงานจริงกับทางบริษัท นอกจากนี้ยังมีการอบรมส่งเสริมทักษะที่หลากหลาย โดยจะเน้นในส่วนของการประยุกต์ใช้เครื่องมือทางดิจิทัลในการวิเคราะห์ข้อมูล การฝึกฝนทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานเกี่ยวกับวิทยาการข้อมูลค่ะ
มีสัดส่วนการเรียนในโมดูลดังแผนภูมิวงกลมค่ะ หนึ่ง Introduction of Data Science วิทยาการข้อมูลขั้นแนะนำ สัดส่วน หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง Statistical Analysis การวิเคราะห์เชิงสถิติ สัดส่วน สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สาม Data Science Programming การเขียนโปรแกรมสำหรับงานทางด้านวิทยาการข้อมูล สัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ System Analysis and Design การวิเคราะห์และออกแบบระบบ สัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า Database Management and Data Warehousing การจัดการฐานข้อมูลและคลังข้อมูล สัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หก Data Analytics and Visualization การวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูล สัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้สอนประจำโมดูล หนึ่ง รองศาสตราจารย์วีรพงษ์จันทร์สนาม สอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์จุฑาทิพย์ชัยกำบัง ผู้ประสานงานชุดวิชา สาม ดรสมเพชรจุลาบุตรดี
ในโมดูล ดี เอ จะทำให้ผู้เรียนมีทักษะ Critical Thinking and Problem Solving การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา ซึ่งเป็นทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และรู้จักพื้นฐานสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูล กระบวนการ เครื่องมือ และสถิติให้เหมาะสมกับการวิเคราะห์ข้อมูล อีกทั้งยังสามารถพัฒนาเว็บไซต์และแอปพลิเคชันได้อย่างถูกต้อง ตามหลักการเชิงแนวคิดและการพัฒนาระบบ เพื่อให้สามารถนำ Data ไปใช้ในการวิเคราะห์ และสามารถแสดงผลได้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของงาน
ชุดวิชา Data Analytics มีเนื้อหาและอาจารย์ผู้สอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง วิทยาการข้อมูลขั้นแนะนำ เรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานวิทยาการข้อมูล ขั้นตอนกระบวนการที่เกี่ยวข้องในงานวิทยาการข้อมูล และนำไปสู่เครื่องมือในงานวิทยาการข้อมูลเบื้องต้น สอง Statistical Analysis การวิเคราะห์เชิงสถิติ ความรู้พื้นฐานทางสถิติสำหรับงานวิเคราะห์ข้อมูล หรือสารสนเทศ ตลอดจนแนวคิดและหลักการสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยสถิติได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม สาม Data Science Programming การเขียนโปรแกรมสำหรับงานทางด้านวิทยาการข้อมูล การคิดแบบมีเหตุผล เป็นระบบ สามารถนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหา สามารถเขียนโปรแกรมเบื้องต้น และนำไปสู่การเขียนโปรแกรมเพื่อพัฒนางานได้อย่างสร้างสรรค์ สี่ System Analysis and Design การวิเคราะห์และออกแบบระบบ รู้จักกับระบบต่างๆในระบบสารสนเทศ ขั้นตอนการออกแบบและพัฒนาระบบ จนนำไปสู่การวิเคราะห์และออกแบบระบบที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง ห้า Database Management and Data Warehousing การจัดการฐานข้อมูลและคลังข้อมูล รู้จักกับฐานข้อมูลและคลังข้อมูล ภาษา เครื่องมือ กระบวนการสร้างและพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้อย่างถูกต้อง หก Data Analytics and Visualization การวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูล รู้จักหลักการและกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ เครื่องมือ วิธีการที่ถูกต้องสำหรับการวิเคราะห์ และนำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลแบบ Visualization ได้อย่างถูกต้อง โดยชุดวิชาการวิเคราะห์ข้อมูล หรือเรียกสั้นๆว่า ดี เอ ประกอบด้วย หก topic และมีอาจารย์ผู้รับผิดชอบดังนี้ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิรพงษ์จันทร์สนาม รับผิดชอบสอนใน topic หนึ่ง วิทยาการข้อมูลขั้นแนะนำ และ สอง การวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จุฑาทิพย์ชัยกำบัง รับผิดชอบสอนใน topic หนึ่ง การวิเคราะห์เชิงสถิติ และ สอง การจัดการฐานข้อมูลและคลังข้อมูล อาจารย์ ดอกเตอร์สมเพชรจุลาบุตรดี รับผิดชอบสอนใน topic หนึ่ง การเขียนโปรแกรมสำหรับงานทางด้านวิทยาการข้อมูล และ สอง การวิเคราะห์และออกแบบระบบ สิ่งที่ผู้เรียนจะได้รับเมื่อเรียนครบทั้งหมดในโมดูล ดี เอ คือ หนึ่ง วิเคราะห์ข้อมูลด้วยสถิติที่ถูกต้องได้ สอง ออกแบบและเขียนโปรแกรมเบื้องต้นได้ สาม วิเคราะห์และออกแบบระบบสารสนเทศได้ สี่ จัดการฐานข้อมูลและพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันได้ และ ห้า การวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นจนไปถึงการนำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลแบบ Visualization ได้
ในส่วนของกิจกรรมที่จะเสริมในโมดูล ดี เอ คือ จัดอบรมทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยวิทยากรหรืออาจารย์พิเศษที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางศาสตร์นั้นๆ เช่น การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเครื่องมือหรือโปรแกรมต่างๆ ปัญญาประดิษฐ์ Internet of Things หรือ Mobile Application เป็นต้น อดใจไม่ไหวกันแล้วใช่ไหมคะ สำหรับชุดวิชาการวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics หรือ ดี เอ มีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์และทันสมัยที่เข้ากับยุคปัจจุบันเป็นอย่างมาก และสำหรับวันนี้ไอด้าต้องขอลาทุกคนไปก่อน หวังว่าจะสนุกกับการเรียน Data Analytics กันนะ บ๊ายบาย